สีจาน สีจานถอย มานี่เร็ว
สวัสดีครับท่านผู้ชม
กินอะไรกินถอย กินอะไรอ่ะกินอะไรกินงาด้วย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยออกออกออก
ถอย
คุณไปหาบอกบัวบานคุณไป
ไปหาบัวบานไป
มานี่มานี่มา
ถอยถอย
อยากขายของแล้ว
มามามา นี่ประมาณเอาสีจันสนใจอะไรครับมามา มา
ดูฮะแปลกมากเลยฮะไอ้บัวบาน ไม่สนใจผู้หญิงเลยครับ
เออ
เอา
พี่ชายชอบ หนูก่อน
เฮ็ดอย่างนะ
พี่ชายชอบกินเกมไหม
เอาลูกขึ้นไปกินขี้ซะนะลูก ตายนะครับ บัวบานกินขี้แม่ฮะ
เฮ้ย
มันขาดเอนไซม์อันไหนลูก
จัน เออนี่
ฮะ
ทำอะไร
เดี๋ยว เอาขี้ออกก่อนไอ้บัวบาน ดูนะครับ เจ๊ก็ไปขี้ฝั่งนี้โอ้ยหน่อเจ๊หน่อ ไหนเจ๊ขี้ ก็ขี้ดีอยู่นะครับแต่ทำไม บัวบานถึง ได้มา อันนี้ละน้อยเนาะ กินอะไรไม่กินกินขี้โอ้ย
ใช่ละ
สร้างข่อยเนาะ แล้วไม่สนใจผู้หญิงผมงงเอ๊ะทำไมบัวบานถึงไม่ สนใจผู้หญิงครับ ดู ผู้หญิงมาเนี่ยปกติก็ต้องโอ้โหเดือดนะฮะ
จะเป็นเรื่องข่าว
แต่วันนี้เขาเฉยๆอะ แปลกเว้ย
อ้าว
ไม่ใช่บัวบานแล้วนี่
เอา
สาวไหนมาหาเอาสร้างเจ้าสิไปมั่งสังโค้ข่อยแล้ว
บ่มา
อ่ะ
ถอย มาเห็นว่าทางน้อยอยู่เว้ย ถอย
นี่มาครับมากับลูกพี่เอ็มนะฮะ
มาเร็วมาเร็วสิจันเออ
ดู
เอา
บัวบานดูเป็น ของบ่คือไปเลยครับ โอ้หรือมัน เก่งกันตั้งแต่ตอนแรกบ่บัวบานนี่
บอแมน ที่ท้ายช่องอะไร
ดูเจ๊ฮะเจ๊ดูเจ๊นะ ดูเจ๊
สี
โอ้ย
จันก็จะถ่ายรูปให้ความจริงครับสีจัน
ทางเจ้ามันเสียข่อยได้ป่ะนี่ อ๋อ ดูครับ
จะถือกล้องให้ความจริงแทนครับ
มาดูเจ๊นะ มาดูเจ๊นะฮะ เจ๊เรา เมื่อกี้วิ่งไล่ชนต้องหลายครั้งอะ
เมื่อกี้
ยังเลยฮะยังไม่ได้กินเลยครับ
สีจันเลยนะครับ
มาเจอนี่ก่อนฮะ มาเจอ
จะมาอีงู
อีจันคนสวยครับ หูกลางท่านผู้ชม จะใส่อยู่อะ
ก็จริงจัง
แล้วดูบักบัวว่ะ
ตรงนี้เป็นช่อง
บักบัวทำอะไรอะ
ระบายอากาศ
อุ้ยลูกทำไมเก่งเหลือเกินตอนแรกอะลูก นี่เรากลาย ลืมไปว่ามายืน
ไปยังดอก
ฮะ
ไปยังหรอว่าจะมียังกิน
อย่าเชื่อใจทางอย่าวางใจคนมันจะจนใจเอง
ดีแล้ว
มันจะห้อยตรงเตงจะกระด้งฟัดเข้า
อันนี้สีจาน สีจันนี่ใส่ดี
เจ๊ห่วงลูกนะฮะ
สีจันนี่ใส่ดีก็ดูดิ
ควานเอ็มพาสีจันมาเองเหรอคะ
มามา
ฮะพามาเองเหรอ
ครับผม
ทำไมเดินทันช้างอ่ะ
อ๋อ
โอ้ย
ถอยจะกินขอ
<coughs> ขออภัยนะครับ
จะเอาขอถอย สีจันขอ
<laughs>
สีจันอยากได้ตะขอสีจัน
โอ้ ช้างนิสัยดีครับ
จันเตะกันแล้วครับตะขอพวกนี้เตะกันเตะกันแล้วครับ
บอยอย่ามาใกล้เหม็นขี้ โอ้ยเอาบัวบานกลับมาแล้วครับ
บัวบานทำอะไรสีจันครับบัวบาน สีจันหันดากันเลยครับ
บึงบึง บึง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 คนหวง
สีจันหันดาให้เลยครับ
ดูคนหวงฮะดูโอ้หางตีแล้ว เอาหางตีแล้วครับ
จันหันดากันเลยครับ
โอ้ดูคนหวงอะ
ทำอะไรสีจันไม่ได้หรอก
ไอ้นี่ทำอะไร ไอ้นี่ทำอะไร
สีจันให้ข้าวครับนี่
จะให้ท่าแล้วครับเอาบัวขึ้นลูกขึ้น ขึ้นเลย
ขึ้นไม่ได้
ขึ้น โอ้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 
อ้าวบัวทำอะไรทำไงสีจันโอ้กองแล้ว
โอ้โอ้โอ้
สีจัน
โอ้ ดูเจ๊ห่วงมาก
จาน
ห่วงมากครับ สู้เป็นเด็กน้อย
โอ้ยอย่า
สู้สิมาทำบัตรสีบัตรเถลิงบ่ได้ ดู ดูครับดู ท่านผู้ชม ดู โอ้โหดูเจ๊เราโอ้โหดูเป่าหัว
จันก็ล็อก
เป่าครับเป่าฟุ้งฟุ้งฟุ้งเลยนะ ห่วงลูกครับห่วงลูกโอ้โห เอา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 
บัว
โอ้ย
บัวจานอย่านะบัวอย่านะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่เป็นไรครับ
เออต้องขึ้นให้ได้เหรอ
เขา
นอนนะโอ้เอา
ตัวเท่ากันอุ้ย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  อุ้ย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 
เจ๊ใครก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วิ่งใส่อัดเสียงน้องนี่ตัวทางนี้
หนีหนีหนีแล้ว
เออ
หนีแล้วสีจันหนีได้นะครับแต่ไม่หนี ดูดูดูนี่
เข้าใจครับเข้าใจครับ
ผมไม่ชอบอะไรกันชอบเจ๊เลยดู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 
เข้าใจครับชอบไปครับ
ดูเจ๊ครับดูเจ๊เกี้ยวกราดเกี้ยวกราด
ใส่เอาครับ
ครับดูเจ๊เกี้ยวกราดครับพี่น้อง
จาน
ดูดูดูไอ้นี่ก็ใส่ใหญ่เลยครับ
ใส่เอาแล้ว
อันนี้ดันฮะดันตัวเมียฮะ
แม่
เอ้าเฮ้ยทำไมเจ๊มีน้ำเมือกวะ เจ๊เป็นอะไรอะ น้ำเมือกเจ๊ไหลนะครับ เดี๋ยวว่าถอดเจ๊มีอารมณ์
ครับมีน้ำมือ
<laughs> ตายแล้ว อ่อยเราสีจันเจ๊ห่วงลูกชายครับดูห่วงมากอ่ะ ดูดูดู
ดูดิครับ
ดูห่วงมากดูดูไอ้ลูกชายโอ้โหดูแม่ไอ้ลูกชายบอกแม่จะเป็นบ้าอีหยังข่อยกำลังเซิ่งอยู่แต่จะมาหาเหตุอารมณ์สิผู้สาวข่อยหนีเบิด
แม่เราจะไล่นี้แล้วไม่เขา
โอ้ย ผู้สาวข่อยหนีเบิดเลย
สีจัน สีจันกินอย่างเดียวครับ
โอ้ยเจ้าอยู่ซื่อแน่ โอ้ข่อยกำลังสิเล่นสาว
บัวบานบัวบานไป บัวบานไปแล้ว
เอาบัวบานเล่นสาวอยู่นะครับ
เราอย่ามา คือได้ทำอะไรผู้สาวคอยเด้อ ฮะ
บอ
โอ้ย คือไม่ได้ครับสีจันวิ่งหนีครับสีจันเห็นตั้งจานครับ
เอา
สีจันเดินมา
เห็นคนเห็นคน
เฮ้ย
ไปเคลียร์กับแม่ก่อน
เมื่อไหร่
เองไปเคลียร์กับแม่เองก่อนไป ฮะ ไป เคลียร์กับแม่ก่อนนะไปเคลียร์ใจกับแม่เองก่อนนะ ฮะ แม่เองเป็นอะไรนะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาละครับโอ้โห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 
มาสีจันนะ
my god อ้าวผู้สาวมาหาข่อยแน่ผู้สาวบ่ต้องย่านแม่ข่อยดอก
จ้า เสีย กินไหมมันแก้ว
มีไงสมศรีเราบ่เฮ็ดหยังดอกแล้วก็หาวไปสั่นแหละ
สวัสดีจ้า โอ้
เจ้าอย่าเว้าดูเด้ออีแม่
สวัสดีจ้า
บัวบานบอกมันอีเบิ่งหน้ามาเคลียร์กันเบิ่ง ข่อยกำลังได้เมีย เจ้าเฮ็ดอีหยังฮะ ผู้สาวมาหาฮอดที่แล้วโดนๆข่อยสิได้มีหมู่เล่น เจ้าอยู่ซื่อนะอีแม่ แม่ก็บอกลูกหลาบักหลางเด็กน้อยอยู่จะเฝ้ามีเมีย
ร่วงมาแล้วกินได้นะ
อยากได้เมียแต่น้อยหลาย เยี่ยวแล้วก็มาดมเยี่ยวตัวเองครับ
บัวบานทำอะไรบัวบานใจแตกแต่เด็กเลยบัวบาน
บัวบานไม่พอใจนะครับที่แม่มาขัดขวางความรัก ของวัยรุ่น แม่ว่าวัยรุ่นแม่บ่เข้าใจดอก ความหักมันบังตา
บัวบานมาแล้วบัวบานมาแล้ว
อ้าวว่า สีจันเดินหนี เจ้าหนีเดี๋ยวนี้เด้อเจ้าจะมาไก่เด้อหนีเด้อหนีหนีเจ้าหนีหนีเดี๋ยวนี้หนีห้นี
บัวบานจะสู้กับแม่ครับ โอ โมโหให้แม่
แม่ก็ไม่ยอมนะครับมึงอย่าหาเห็ดมันบ่คือ บัวบานก็หนีหนีเฝ้าหนี
แม่ ขอแม่ นั่งหลับตู้แม่
<laughs> บัวบานไล่แม่
นั่งหลับตู้จาก
<laughs> แม่ห้าม
เปิดเหรอ
แม่อุตส่าห์ห้ามนะลูก
อย่าก็ตีเลยดื้อเหรอ
เชื่อแม่หน่อยเป็นไร
เดี๋ยวทำอะไรของเขาใส่เฮ้ย
มันดีไปได้ละแม่ผู้สาวมาให้เซิงหอดหมองบ่ต้องเสียเงิน
สีจัน สีตรงนั้นแล้วอ่ะ เฮ้ย
คันไป
เรามันเด็กดีนะ
เล่นลูกสาวเขานี่แม่เขาจับได้เสียเงินได้แม่
อย่าดื้ออย่าซน อะไรก็จะ
มันดีปานใดแล้ว
ไปไม่ได้ถ้าเขาไม่อนุญาต
เขาสิเสียเงินได้อีแม่
ในสับรถในเขาไม่ว่าอะไรหรอก
เจ๊เหมือนจะท้องเลยเห็นไหมครับเห็นไหม
เขาต้องเป็นคนดี
เยี่ยวแบบนี้บ่อยมากเลย โอ้โห อะไรเนี่ยเยี่ยวอะไรเงี้ยเนี่ย ขนาดยังไม่มีเมียตัวเป็นๆบัวบานเอ้ย
ของใส่
เซิง บัวบานจะไปกินขี้กินเยี่ยวแม่แล้วครับ โอ้แม่ก็เอาตบครับตบตบบัวบานก็จับครับจับหางแม่นะครับ ขอเคลียร์ก่อนนะครับบัวบานขอเคลียร์กับแม่ก่อน แม่นะก็ถอยมานะครับถอยไปมองนะฮะไปมองลูกสะใภ้นะครับเอาหางตีลูกสะใภ้นะครับ
บัวบานสีจันสีจันทำอะไรสีจัน สีจันจะเป็นโคกครับสีจัน
เอาหางตีลูกสะใภ้นะครับ บัวบานก็บอกผู้สาวกลับบ้านไปก่อน
เดี๋ยวสีจันทร์ทำยุทธหัตถีบัวบานเอ๋
ตอนนี้แม่ข่อย ใจหายอยู่ เอาบ่ต้องย่านหรอกต่อเลยเฮา
บัวบานทำไมโอ้ไปจับกีปี้เขาอีก
ต่อเลยนะจกก่อนหาหม่องก่อน เร่งก่อน เร่งก่อนเร่งหม่องก่อนเร่งก่อน
สีจันทร์หันหลังให้เลยมีปัญญาไหมสีจันทร์บอก
หาหม่องก่อนเร่งก่อน มันสิบ่ถูก
มีปัญญาไหม เออ
นานไหมคะจะรู้ว่าเจ๊ท้อง โอ้โหนานอยู่นะฮะ
ดูจากสีจันทร์ไปซะแล้วมี
Hello
กัน
Puppy from India from India โอเค I from Thailand สีจันนี่จะเข้า6 ปีใช่ไหม
ครับผม
สีจันนี่เกิดก่อนนะฮะ บัวบานนี่เกิดหลังนะ เออ เจ๊ว่าไงเจ๊ จะเอาอีกแล้วบัวบานอ่ะ
อายุไม่เกี่ยวเศษเดียวได้หมดละ
เอออายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดเอาละครับต้อนแล้วครับบัวบานต้อนแล้วครับ
บัวบาน
ต้อนแล้วเออ
เปลี่ยนครับเริ่มเปลี่ยนแล้วครับโอ้ขึ้นแล้วครับขึ้น
เออ เฮ้ยบักบัวบานมาถึกมอง
ติดสัวครับติดสัว
โอ้ ย ไปเห็ดทางขางได้วะลูกโอ้ยเห็ดทางหลัง
ต่างๆถึงแล้ว
เห็ดทางขางไม่ถึงอย่างเห็ดพิสดารเถอะดิ
นะครับพาทองไปเล่นแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย พาทองออกไปเลย <laughs> เจ้าก็บอกคือเนาะ เจ้าเคยเห็นบ่ไอ้เอ็ม
ว่าแล้ว
ห่างหายสาวไปนาน ไปเคลียร์กับแม่ก่อนไล่แม่หนีก่อน แม่เจ้าไปไกลๆนะเจ้ามายืนอยู่ไกลหลายผู้สาวเขาบ่กล้ามาเห็นบ่ผู้สาวเขาอ้อยข่อยแล้วนี่
มาเป็นญาติพยานแม่เด้
เหลือแต่เจ้านี่
สาว
ผู้สาวน่ะอ้อยแล้ว
เอาไปเด้อ
แต่ยังว่าเหลือแต่เจ้านี่แหละผู้เดียว
คุณนะ
เหลือแค่แม่คนเดียวนะครับที่ไม่อนุญาตนะครับ
เดี๋ยวแม่มาสู่หันหน้ามาสู่ลูก
อะไรนะ
เดี๋ยวแม่หันหน้ามาสู่ลูกเลยครับเอาหางพันกันนะเกี่ยวกันแล้วครับ
<laughs> เออ เออเอาหางเกี่ยวกันแล้ว
เมื่อกี้ครับ
โอ้ย ไอ้บัวบานนี่มัน แหม
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
บัวบาน
เออ ผู้สาวข่อยฮักเจ้าอีหลีเดี๋ยวข่อยสิไปขอดอก
มีการเตะ
มื้อนี้ข่อยสิบ่ทำลายเจ้าดอกข่อยสิเป็นสุภาพบุรุษ
ปากไอ้จุ๊บปากจุ๊บปากครับจุ๊บปาก
ดูดปากก่อนดูดปากก่อน มื้อนี้ข่อยสิเฮ็ดทางข้าง ถ้าเฮ็ดทางหลังมันจะเป็นการเอาจริง
ขึ้นแล้วบอกว่า
โอ้
ไม่ได้
โอ้
สีจันนี้ ขึ้นอะไรขึ้นไม่ถูกที่ถูกทางสีจันบอกหันหลังให้เลย
เออ เออ <laughs> หันหลังให้เลย
หันหลังให้เลย
เออ
สีจันบอก
เออ เออ เจนบอกยามใดมึงสิเอาจริงบัวบานถ่าโดนแล้ว <laughs> บัวบานบอกมื้อนี้เฮ็ดเล่นๆก่อน
สีจันบึกโดออกแล้วสีจัน
อุ้ยเอาจริงแล้วเว้ย เฮ้ยเอาจริงแล้วเว้ย
บัวบานบึกโดออกแล้วครับบัวบานบึกโดออกแล้วครับ
โอ้ล่ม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 
บัวบานบึกโด
ถอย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 มา
เอาเขาทำอะไรครับสีจัน
ไอ้เจ้าไอ้เจ้า ถอยถอย
เฮ้ย เฮ้ยสีจันเหรอ
<laughs>
ฮะ โอ้ยใครเขามีเงินครับเช่นกันเลยบ่
ไอเอ็มคันติดเนี่ยคอยเอา300,000เด้
เออเช่นกันเลยบ่ครับ
เอาผูกประสันก็ดีนะ
เขามีเงินครับเช่นกันเลยบ่
มาถือขามันเสียนี่
บัตรโด
บอยันขามันนี่
ประมาณนึง ไปต่อไปต่อต่อเลยวะ
เออ
มามาสีจันนะ
เออ
มามา
โอ้ย
มามา
เออเอาจริงแล้วฮะโอ้ย
สีจันนะ
เว้ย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 
สีจันนี้ครับสีจันนี้
เว้ยเว้ย โอ้ย สาวนี้แล้ว
สีจันนี้
ไปหาแล้วไปเคลียร์กับแม่ครับไปเคลียร์กับแม่แล้วครับไปเคลียร์กับแม่แล้ว
มาสีจันนี้สาธิต สาธิต
เออ
เอา
แม่โอ้รู้แล้วแม่ทำเป็นมองไม่เห็น โอ้โหที่ไหนได้เจ๊ไพบูลย์
สีจัน อยู่
ทำเป็นมองไม่เห็นครับ
เรา
โอ้โห เดี๋ยวแม่ทำเป็นไม่เห็นลูกเพื่อความสุขของลูก
เรา จะออกมาจากบ้านโอ้อยากกลับบ้าน
แม่ยอมมองไม่เห็น
ทำหน้าตา
โอ้โห
น่าสงสารทำหน้าตาอยากกลับบ้านแล้วสีจันครับ
เจ๊ไม่ธรรมดานะครับ เจ๊เราไม่ธรรมดานะครับนี่ ให้บัวบานแอมพรูปิฟอร์มไทยอะไรอินเดียอะไร
เขาหัวกันครับแม่กับลูกหัวกันครับ
ใครนี่ เออ
ที่ทำกันก็ว่าเป็นพิธีครับ
เออ แม่กับลูกวางแผนนะครับ
ของหัวครับ
พ่ออย่าห้ามพ่ออย่าห้าม บัวจะเอาเมียแล้ว บัวขาหื่นเอาต่อเอาต่อเอาต่อเออ
สีจันหันหลังให้เลยครับสีจันหันหลังให้เลยครับ
เออร้องละ
สีจันกลัวครับ
ร้องละ เอออาจารย์ร้องละ
กลัวไหมสีจันร้อง
ยังลูกฮะ
เดี๋ยวสีจันบอกว่า
ขนายเดี๋ยวมันเป็นตาหักกันเลยขนายนี่
โอ้ยอยากตบพ่อจังเลย
เออโอ้โหโอ้โหดูโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้นี่มีการเอาจริงเลยนะ บัวบานนี่อันนี้คือบัวบานเนี่ยบัวบาน
ใจเย็นบัวบานใจเย็นว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่อสาวล่อสาว
เตะหันหลังมา
แม่
เจ๊ดิมีขามา
เออเคลียร์กับแม่อีกแล้ว <laughs> จะหันหลังไปก่อนจะเฝ้ามา หันหลังไปก่อนถอยถอยถอย
สีจันนะทำอะไรเขาอ่ะ
ถอยเร็วถอย
จะทำอะไรเขา
ถอยเร็วถอย
สีจัน
ถอย
มา
ถอยไป
ทำอะไรเขา อันนี้
แม่หันหลังไปก่อนแม่อย่าเฝ้าหันหน้ามาผู้สาวย่าน หันไปก่อนหันไปก่อน
มาเร็วมานี่เร็ว
โทษบัวบานฝ่ายเดียวไม่ได้นะก็สาวมาอ่อย โอ้ย
มานี่มานี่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 
ของเท เออ
นี่
หนีหนี
นี่
หนี <laughs> เจ้าของบอกให้หนีฮะ เขียดแห้ง เขียดแห้งรอไว้แล้วเออ
สีจันก็บอกมาครับ
เออ เออ เออ
นี่
โอ้ย
นี่มานี่นี่ นี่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 มานี่นี่
นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยเจ๊
ตัวเป็น
บอก ฉันทนไม่ได้แล้ว
ตัวไพบุญ
ที่ฉันจะเห็นช้างสองเชือกเด็กๆทำอะไรกันอย่างนี้
มาสีวัดเถลิงใช่ไหมครับ
มันยังไม่สุกเลยที่พวกเธอจะมาชิงสุกกดหามได้ยังไงไอ้บัวบอกหนีไกลได้เจ้าเท่าแล้ว บัวไปไล่แม่งแล้วหนีไกลได้เจ้าเท่าแล้วเจ้าเท่าอยู่สวนเท่า
เดี๋ยวพาสีจัน
เออ นี่มันเรื่องของวัยรุ่น
กลับบ้านก่อน
เออแม่ไม่ยอมครับแม่ตีครับมึงว่าผู้ใดเถ่ามึงบอกไม่นะมึงเด้อตีเพี้ยนี่เตะเลยมึงว่าผู้ใดเถ่าบัวกูบ่ได้เถ่า โอ้โอ้ก็ตีครับตีเลยครับโกรธมากครับที่ลูกชายว่าเฒ่านะครับโอ้โหบอกแม่เฒ่าอะไรนะครับ
อ้าวสีจัน
โอ้โห แม่ไอ้บัวพูดผิดพูดหมายได้นะ บอกว่าโอ้ย บอกน้ำจับบอกว่าหูเรื่องดอก จีบภาษาต่อดีกว่า ล่อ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 เถอะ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  เออ เอาไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยครับว่า
อ้าว สีจันเหมือนกันเป็นห่วงเขาอีก
ฮะ ฮะ
มานี่มานี่มานี่
เออ เออ
เป็นห่วงเขาอีก บัวบานก็ล่อครับสีจันก็หนีครับมานี่มานี่
เขียดแห้ง เฮ็ดผู้สาวอะไร ไปด่าแม่ได้บัวเนี่ยโอ้ย เออ
มามา มา
เออ
มานี่เดี๋ยวให้กิน
สีจันจะเฝ้าไป
บานาน่า
สีจัน
เราได้บานาน่ามากิโลวะ
มาหาบัวก่อน สีจันเอ้า
เอา
เอ้าเศร้าเซิงผู้สาวแล้ววะ
เอา สิกินกล้วยเอาแบ่งกันนะ
เออกินกล้วยกินกล้วยอ้าวแบ่งกันแบ่งกัน
เอา
เออโอ้แทงแทงเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะไปแทงเขาทำไมลูก
เอา เอาบัวบาน เครียดได้เข้าไป
เอาไปกินกล้วย
กินนี่
เออ
สีจานกินอย่างเดียวสีจานเก่งเนาะ
เอ้ย เรื่องกินนี่แทงได้ของผู้สาวว่ะหมอนี่ว่ะ โอ
โอ้บ่ธรรมดาเด้อบัวบานนี่
้ยนิสัยบ่ดีเลยบัวนี่
ฮะ
จีบสาวบ่ได้ข่มขืนเลยวันนี้ไหม
สวัสดีครับ เอาไหนบัวบานแบ่งกินคนละอัน
อ้าว เออ เออสีจานคนละอัน เออเอาพักยกก่อนพักยกก่อน
เดี๋ยวย่างกลับบ้านละสีจันนะ
เอ อย่างคือแลน
หนี
บอกย่างคือแลนกลับบ้าน
มาเล่นแล้ว ย่างกลับบ้านถอยสีจันถอย
เอาย่างกลับบ้านบ่ ย่างคือแลน
เอา เก็บสีจันเก็บ อันเดอร์สองอัน คนละอัน
วันนี้เพื่อนมาเยอะไหม
โอ้เพื่อนมาเป็นร้อยครับ
โอ้โหเป็นร้อยเลย
ไล่หนีหมดแล้วครับ
โอ้โห
อ๋อ
หืนบ่หืนฟังเสียงคนพากย์เด้อเขาว่าเจ้าก็ว่าผมพากย์ตามอรรถรสเฉยๆนะผู้ชม
ไม่ใช่คนภาค
อะไร
คนภาคละเฮินตัวสร้างอีก
ไม่ไอ้บัว
อะไรวะ เนี่ยเอาไปเฮ้ย
จะไปแทงกันจังไดเขาเป็นผู้หญิงไงลูก
บัวบาน
เป็นลูกผู้ชายห้ามแทงผู้หญิงนะลูก
นี่ยังยานบัวยานบัวยานแห้ง ดีใจไหม
สีจันนี่ไม่กลัวเลยนะครับ สีจันนี่ตัวโตกว่านะฮะ อู้เอามอนี่ไหมเออ
มา
เออเออเออ เออ
บัวนี่
เออเขียดได้ไหม
อย่างเดียว เป็นไอ้เล็กอะไรเนี่ย
อุ้ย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 ใส่กันแล้วครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วครับเครียด
เฮ้ย
แม่ก็เครียดลูกก็เครียดย้อนเจ้าแล้วใครว่าได้เมียเอ้ยใจไพ่ใจเท่า
ว่าไงเนาะ ไปแล้วหนีกลับบ้านเว้ยแทงดัก
โอ้ย แทงก่อนผู้สาว
แล่นมาแทงดักเลย
แทงก่อนผู้สาว โอ้ย เขียดแห้ง ผู้สาวก็บ่ให้เซิงแม่ก็บ่ให้เฮ็ดเขียดแห้งอีหลี โอ้ยของขึ้นลูกไส้ก่อยด้วย เขียดแห้งอีหลี โอ้ย
ปะ
ใจเย็นลูกใจเย็นลูกเฮายังบ่ทันใหญ่ลูกใจเย็นๆเนาะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นเนาะ
มาโอ้
เนาะ
รถก็ไหนวะ
เออ อะไรนะ
รถคืออยู่นี่เนาะ
รถตัวไหนอยู่นี่
นี่ดิอยู่นี่เพราะว่าอายุมาไอ้กอบ
ใจเย็นบ่ลูก ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะ
อีก10 ปี อันนี้เฮายัง
ไปตาม
5 ขวบอยู่ อีก5 ปีลูกอีก5 ปีเดี๋ยวพอสิให้เซิงเออเอออู้ใส่กันแล้วพี่น้องเออเออเออ อันนี้แม่ไม่ทำจริงนะครับแม่ทำเล่นๆนะ ถ้าแม่ทำจริงนี่ร้องโอกไปแล้วนะ เขียดแห้ง บัวที่ห้องให้ ผู้สาวกับบริเซิงมาถึงแม่ได้อีก ปอบทั้งอ้าวอะไรนั่น แลนกลับบ้านบ่เจ้า ฮะ สิแลนกลับบ้านบ่ โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ เดี๋ยวประมาณอีกสัก10 นาทีนะครับติดตามได้เลยเราจะเอามะพร้าวนะฮะที่เราเพิ่งได้ไปซื้อเมื่อกี้เนี่ยมาให้ น้องๆช้างนะครับในแก๊งของเราได้กินนะครับเป็นมะพร้าวถอดเสื้อครับผมอย่าลืมติดตามนะมะพร้าวถอดเสื้อว่าน้องบัวบานเนี่ยได้กินมะพร้าวถอดเสื้อกับแม่บัวบานได้กินมะพร้าวถอดเสื้อ พี่ชื่นใจจะกินได้หรือเปล่า เพราะว่าผมกลัวเขากัดมือผมอะเนาะ เดี๋ยวพี่ชื่นใจน่าจะ ต้องขู่ก่อนนะท่านผู้ชมเนาะรออีก10 นาทีนะฮะเดี๋ยววางโฆษณาก่อนสวัสดีครับ